ต่อจากคลิปตอนที่แล้วนะคะ FC ทุกท่าน วิวสวยขาวไปหมดเนาะ อยู่กับแอดมินคนเดิม ยังให้ชมวิวอยู่เหมือนเดิมนะคะ ช่วงบรรยากาศแบบเนี้ย เห็นไหมยังมีคนขี่จักรยานนะคะ ที่นี่อาจจะร้อนจะหนาวเขาก็ขี่จักรยานกันค่ะ แต่บ้านเราจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ร้อนหรือหนาวเขาก็ขี่รถยนต์กันเนาะ คนบ้านเรา คนที่นี่เขานิยมออกกำลังกาย ดูสิ บรรยากาศแบบนี้มันหาดูยากมากเลยนะคะ เส้นทางที่เราเคยขับรถไปทำงานประจำประจำ แต่วันนี้มันมีอะไรแปลกๆใหม่ๆ ก็รู้สึก ดีใจที่ได้เห็นสภาพเนาะ สวัสดีทุกท่านจากประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้ก็มีสีสันสดใสของต้นไม้สีเทา สีขาว ในช่วงเทศกาลนะคะ คริสต์มาสกำลังจะมาถึงภายใน 2-3 วันนี้แล้วนะคะ นี่เดี๋ยวขับรถเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างหลังตามมา FC ดูให้ทันนะคะ แต่เขาก็บอกว่าห้ามเกิน 70 ห้ามเกิน 70 นะคะ เดี๋ยวโดนกล้องนะ ที่เนี่ย โดนปรับแพงมากเลยแหละ ถ้าขับรถ เกินความเร็วที่เขากำหนดให้นะคะ ต้องระมัดระวังเลยเรื่องความเร็วเนี่ยเดี๋ยวถ้าโดนปรับขึ้นมาแล้วก็ เสียเงินโดยใช่เหตุ แล้วก็มีผลถึงใบขับขี่นะคะ ในวันข้างหน้า ถ้าเกิดเร็วเกินกำหนดก็จะมีแต้มนะคะ ถ้าแต้มหมดแล้วเนี่ยจะโดนยึดใบขับขี่เลยค่ะ โดนยึดระยะยาว เพียงไม่กี่นาทีก็เห็นหมดเลย นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะขับรถเร็วแล้วขออนุญาตนะคะ อนุญาตวางสายก่อนเนาะ